สวัสดีครับ เจ้านี่จะมาลาบหมูครับผมลาบเมืองเมืองครับเนาะ ลาบหมูเมืองครับจะบ่มีครับ ไปบ้านเอาไปซื้อมาแต่เจ้าแล้วครับ เดี๋ยวจะลาบเดี๋ยวจะซอย จิ้นให้ก่อนจิ้นเป็นติ้นติ้นก่อน แล้วก็จะมาลาบครับผม ครับ หั่นเป็นจิ้นเป็นจิ้นนะครับ เอาไปจิ้นเหลือเครื่องในเครื่องในเดี๋ยวจะไปต้มครับ ต้มให้สุกแล้วก็มาหั่นไว้ครับมีตับมีไส้ครับ มีหนังหมูครับ ตับมีไส้มีหนังหมู นี่เราเตรียมลาบครับ ลาบ ลาบละเอียดละเอียดครับ ตั้งน้ำเดือดเขาก็เอาเครื่องในใส่ครับหนังหมูตับ ใส่ รอแล้วก็รอมันสุกเนาะ มันสุกเรามาหั่นไปชิ้นไปชิ้นกัน ครับลาบละเอียดลาบ ลาบละเอียดแล้วก็มันเนาะ ลาบเสร็จแล้วครับลาบเสร็จแล้วก็เอา ใส่ในถ้วยครับใส่ในถ้วยไว้มักกับเลือดไว้นะครับ ข้าวไปก่อนครับ หน่อย ของเย็น ใส่แอปครับ ร้อยครับ ครับเครื่องปรุงใบมะกิ้วครับที่แรกว่าจะบ่มีอันนี้จะมีให้น้อยครับ ใบมะกิ้วเห็ดจะไคร้ครับหั่นเป็นชิ้นเลยกระเทียมครับตำไว้เนาะ ยามจะเอามาทอดให้มันหอมเอามาใส่ตอนโซะลาบครับ เครื่องในสุกเรียบร้อยครับ ครับ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ เอา จะไคร้มาทอดครับเนาะ ทอดมันจะมีน้อยๆครับ พอก่อน เตรียมใส่ไปหรือว่าจะแยกออกก่อนก็ได้ครับนี่เขาจะล้วนด้วยกันเลยกระเทียมทอดกับกระเทียม ครับกระเทียมทอดลงไปแหมครับ ทอดมันหอมๆเดี๋ยวใบมะกิ้วใส่ที่หลังครับ เอา เหลืองหอมๆแล้วครับเนาะก็ตักออก เอาใบมะกิ้วใส่ไปนะ เอานะ ครับครับทอดเรียบร้อยครับกระเทียม ใบใบมะกรูด จะไคร้ครับทอดรวมด้วยกันมันหอมๆมันกรอบๆครับ น่าจะไปจาวน้ำก่อน จาว จาวพริกป่นให้น้อยครับมันหอมๆ เดี๋ยว เอาน้ำ ซุปลงครับ ครับเตรียมไว้เรียบร้อยครับเนาะน้ำ มี ไอ้เป็นเครื่องในครับ ผักป้อมใบหอม เตรียมน้ำเย็นๆแล้วครับเราจะมาโซะเนาะ เอาเอาน้ำเย็นก่อนจิ้นหมูใส่ครับจิ้นหมูลาไปใส่ก่อนเลย คนครับ มันเข้า พอคนเข้ากันเรียบร้อยครับแล้วก็จะเอา เครื่องที่เขามีไว้ครับ มาใส่เลยนี่ผักป้อมต้น กระเทียมครับ ใบมะกรูด ตะไคร้ทอดไว้ครับก้นสูนกันเลยที่นี่ ครับใบมะกรูดยังกรอบ หลังจากนั้นก็เติมพริกเออเติมพริกเติมเกลือครับเติมชูรสเนาะคนเข้ากันแล้วจะเอาเครื่องในใส่ที่หลังครับ เครื่องในที่เขาเตรียมไว้เนาะ นี่ครับ เอาคนเข้าเครื่องก่อน เอาเครื่องในใส่ หลังจากกินเสร็จแล้วเขาก็เอาครับป้อมต้นต้นหอมครับใส่ที่หลังสุดท้ายเลยครับ คนให้เข้ากันเลย เตรียมตักใส่จานกินได้แล้วครับ ข้าวเหนียวเนาะฮ้อนๆล้ำๆนี่ สักโบกสองโบกแควนน้อย ครับเรียบร้อยครับเนาะตักใส่จานให้พ่อง ตักใส่จานก็ไปคั่วก็มีครับเนาะลาบคั่ว นี่ครับกินกับข้าวเหนียวเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ล้ำๆ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณกับการติดตามและรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเด่นชาแนลในเด้อครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ